สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์นะครับมาถึงแม่สาวน้อยครับคนลัคนาราศีกันนะครับดาวพฤหัสที่โคจรย้ายออกไปจากราศีมังกรเข้าไปอยู่ในราศีกุมนะครับย่อมส่งผลกับคนลัคนาราศีกันโดยตรงเลยครับเพราะ1ดาวพฤหัสเป็นทั้งดาวพันธุแล้วก็เป็นดาวคนรักหรือดาวความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาในช่วงที่ดาวพฤหัสนั้นโคจรย้ายราศีแต่บอกไว้เลยนะครับพฤหัสที่ย้ายมานั้นมันจะย้ายมาอยู่ไม่นานครับมันจะย้ายมาแล้วก็วันที่16มิถุนาดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังและวันที่นะครับประมาณ30กันยาพฤหัสก็จะย้ายจากราศีกุมกลับมาอยู่ที่ราศีมังกรอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงแรกนะครับถ้าเป็นอาจารย์จะไม่หวั่นไหวไม่โยกย้ายไม่เปลี่ยนแปลงกับเรื่องที่ทำหรือความรักที่มีอยู่หรือคนที่เข้ามาในช่วงนี้เพราะพฤหัสที่ย้ายเข้ามา1อยู่ในภพอริแสดงว่ามันจะสร้างปัญหาสร้างอุปสรรคสร้างความไม่สบายใจแล้วก็2นะครับ มันเสวยเทสาตรีฤกษ์พอเทสาตรีเนี่ยแสดงว่ามันจะอยู่ประเดี๋ยวประดาวครับไม่นานเท่าไหร่มาแล้วก็ไปนะครับและนะครับสุดท้ายคือมันเสวยตรียางเสาตรียางเสานั้นเป็นตรียางบาปพระเคราะห์เป็นตรียางที่ไม่ดีที่สุดในจักรราศีหรือระบบโหราศาสตร์ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้รอให้ดาวพฤหัสนั้นมันย้ายเข้าไปอยู่ในตรียางที่ดีย้ายเข้าไปอยู่ในฤกษ์ที่ดีจะดีกว่าที่เป็นอยู่ ตอนนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับความหมายของพฤหัสในมุมของดาวพันธุกันก่อนพันธุแปลว่าคุณแม่แปลว่าที่อยู่อาศัยแปลว่าการศึกษานะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสนะครับย้ายเข้าไปอยู่แบบนี้ มันบ่งบอกว่าถ้าใครนะครับแม่สาวน้อยของอาจารย์ยักษ์หรือคนลัคนาราศีกันเนี่ยถ้าใครอยากจะสอบแข่งขันเพื่อนะครับไปศึกษาต่อต่างประเทศเพื่อไปเรียนต่อเมืองนอกนะครับหรือเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั้นคนลัคนาราศีกันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เช่นเดียวกันแต่ตำแหน่งนั้นจะต้องเป็นตำแหน่งที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเช่น ถ้าท่านเป็นหัวหน้านะครับฝ่ายบุคลากรอยู่อาจจะต้องย้ายไปอยู่ฝ่ายบัญชีก็คือย้ายสาขาย้ายแผนกหรือย้ายที่ทำงานเช่นตอนที่สอบนั้นนะครับปรากฏว่าตำแหน่งมันว่างที่สาขาเชียงใหม่ ท่านทำงานอยู่ที่สาขากรุงเทพพอสอบได้ก็ต้องขึ้นไปเชียงใหม่อะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ด้วยดาวพันธุตรงนี้มันได้เกณฑ์กับดาวอังคารนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการถ้าเป็นมองเรื่องอสังหาริมทรัพย์ อาจจะต้องมีการประมูลกันเกิดขึ้นมีการเสนอราคามีการชิงลักหักสวัสดิ์ใช้ไหวพริบใช้การเจรจาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นหรือนะครับท่านก็จะมีเกณฑ์เอาอสังหาของตัวเองนั้นไปเข้าธนาคารเพื่อเอาเงินมาหมุนให้ระบบธุรกิจหรือสถานะการเงินของท่านมันโฟลว์ขึ้นส่วนถ้าท่านใดอยากจะกู้บ้านกู้รถนะครับตอนนี้อาจารย์ยังไม่แนะนำเพราะว่าบ้านที่มานั้นอาจารย์เกรงว่าจะเป็นบ้านที่เป็นบ้านเก่าแล้วก็มารีโนเวทให้ดูใหม่หรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับโครงสร้างสนิมเหล็กหรือมีปลวกขึ้นบ้านอะไรลักษณะนั้นก็นะครับเน้นว่าอย่าเพิ่งซื้อรถซื้อบ้านในช่วงนี้นะครับสำหรับคน ลัคนาราศีกันแต่ถ้ามองเรื่องนะครับสุขภาพของคุณแม่ก็อาจจะต้องระวังนะครับสุขภาพของคุณแม่ในช่วงที่ดาวพุธนะครับโคจรถอยหลังนะครับก็คือวันที่22พฤษภาจนถึงวันที่11มิถุนาให้ระวังสุขภาพคุณแม่แล้วก็ระวังตัวท่านรถชนด้วยทีนี้เดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์เข้ามาเป็นเรื่องๆครับในวันที่29เมษา ดาวพุธครับโคจรย้ายราศีเข้ามาอย่างนี้ดาวพุธคือดาวตัวท่านเมื่อดาวพุธเป็นดาวตัวท่านโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนภพนี้แสดงว่าท่านก็จะได้รับนะครับการแต่งตั้งนะครับหรือนะครับถูกโยกย้ายไปประจำตำแหน่งที่มันมีปัญหานะครับท่านก็อาจจะโดนอะไรครับให้ไปช่วยแก้ปัญหาในช่วงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวท่านก็จะมีความคิดอะไรครับจะกู้บ้านกู้รถก็คือมีความคิดอยากเป็นหนี้หรือจะเอาบ้านเอารถนะครับเข้าธนาคารเพื่อเอาเงินออกมาใช้ในระบบในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับหลังจากนั้นวันที่6พฤษภาครับดาวศุกร์โคจรมาเป็นเกษตร นะครับดาวศุกร์โคจรมาเป็นเกษตรในช่วงวันนั้นดาวศุกร์เป็นทั้งดาวการเงินแล้วก็เป็นทั้งดาวศุภะแสดงว่าถ้าใครยื่นกู้ SME กู้ธนาคารหรือขอให้ผู้ใหญ่เอาเงินมาช่วยรันในระบบก็จะบอกว่าจะได้เงินในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับจะได้เงินจะมีเงินในช่วงดังกล่าวเพราะดาวศุกร์เป็นดาวการเงินเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรอเงินอยู่ก็จะได้ตรงนั้นแต่เงินในส่วนของนี้อาจจะต้องเสียมาคือเอาต้องเอาโฉนดไปวางเอาอสังหาริมทรัพย์เอาบ้านเอารถยนต์เอาที่ดินไปวางถึงจะได้มาการันตีเลยว่ามันจะมาไม่ได้มาแบบเปล่าๆไม่ได้มาแบบปี้ๆนะครับมันจะต้องมีอะไรครับ มีเข้ามาอย่างนั้นด้วยนะครับก็คือมีการแลกเปลี่ยนหมูไปไก่มาอะไรลักษณะนั้นแล้วก็นะครับดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายราศีในวันที่15พฤษภาดาวอาทิตย์ที่โคจรย้ายราศีในวันที่15พฤษภาดาวอาทิตย์เป็นดาววินาศเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ย้ายที่ทำงานนะครับอาจจะไม่ได้ย้ายบริษัทย้ายแผนกย้ายสาขาอะไรลักษณะนั้นนะครับมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ นะครับมีเกณฑ์เปลี่ยนรถนะครับหรือนะครับอาจจะมีเกณฑ์คือประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วอาจจะต้องไปใช้รถคันอื่นก่อนนะครับเพราะว่าดาววินาศนะครับวินาศแปลว่าไม่คาดฝันวินาศแปลว่าความเสียหายและก็วินาศแปลว่าต่างถิ่นต่างประเทศเมื่อมาได้เกณฑ์กับดาวพันธุแสดงว่าอะไรครับก็จะมีเกณฑ์นะครับย้ายที่อยู่หรือไม่ได้อยู่ติดที่ในช่วงดังกล่าวอาจจะไปอยู่ตรงนี้3จังหวัดไปอยู่ตรงนี้4จังหวัดแล้วก็กลับมาบ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินทางไปอีกแล้วก็จะมีเกณฑ์แบบนี้ในช่วงดังกล่าวอันนี้ก็เป็นความหมายเกี่ยวกับดาวพันธุทีนี้ เราก็จะมาดูความหมายเกี่ยวกับดาวคนรักคือดาวปัตตนิบ้างนะครับอย่างที่บอกนะครับดาวคนรักคือดาวพฤหัสเมื่อดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับและโคจรเข้ามาอยู่ในภพอรินะครับอย่างที่บอกนะครับอาจารย์ไม่แนะนำเรื่องความรักในช่วงนี้แต่จะไม่ทายก็ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันก็โคจรย้ายเข้ามาก็จะต้องบอกต้องเตือนนิดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกพฤหัสเทสาตรีตรียางเสานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็จะสร้างปัญหาให้ท่านมากกว่าความรักแล้วก็ความสนุกหรือความบันเทิงนะครับด้วยความที่เป็นเทสาตรีก็จะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศนะครับและด้วยความที่ตียางเสานะครับเหล้ายาปาปิ้งผับบาร์คาราโอเกะน่าจะมาครบสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงดังกล่าวแต่ถ้าท่านชอบเป็นสายปาร์ตี้นะครับก็น่าจะคบกันไว้ได้ก็โอเคแต่ถ้าท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเที่ยวไม่ค่อยชอบไปไหนคนที่เข้ามาช่วงนี้น่าจะไม่ได้แมทกับตัวท่านเท่าไหร่และอย่างที่บอกนะครับด้วยความที่พฤหัสโคจรอยู่ในภพอริอริแปลว่าคนที่ไม่สมกับตัวท่านเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลให้อะไรครับคนที่เข้ามานั้นนะครับ อาจจะทำให้ท่านนั้นเจริญเติบโตได้ช้า นะครับหรืออาจจะเป็นตัวหน่วงก็คือท่านอาจจะต้องอะไรครับไปดูแลเขาลักษณะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วด้วยความที่นะครับพฤหัสกับราหูนั้นบอกเลยครับคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีเพราะฉะนั้นราศีกันต้องระวังเรื่องความรักเป็นพิเศษนะครับจะมีเข้ามาทางไหนบ้างหนึ่งครับเป็นคนต่างชาติครับหรือเป็นคนที่อยู่ไกลๆกัน2เป็นน้องที่ทำงานหรือเป็นลูกน้องเราครับ3วันที่นะครับ29 เมษายนนะครับอาจจะเป็นคนที่ทำงานหรือตัวท่านเนี่ยนะครับไปเจอกันเพราะว่าพุธกับพฤหัสมันถึงกันแสดงว่าเขาเจอท่านท่านเจอเขาเจอต่างคนต่างเจอกันในช่วงดังกล่าวอะไรลักษณะนั้นนะครับและนะครับท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปบริหารอีกที่หนึ่งแล้วคนนี้ก็เป็นลูกน้องหรือเป็นพนักงานที่อยู่ในนะครับบริษัทหรือในหน่วยงานตรงนั้นแล้วทุกคนก็จะบอกว่าคนนี้ไม่ดีอย่าไปยุ่งแต่ท่านก็ไปเผลอยุ่งเข้าอะไรอย่างนี้ก็จะต้องระวังเยอะๆนะครับในส่วนของตรงนี้หลังจากนั้น นะครับวันที่ 6 พฤษภาดาวศุกร์โคจรเข้ามานะครับดาวศุกร์เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวภพสุภะนะครับแสดงว่าท่านก็จะมีเกณฑ์นะครับเจอนะครับคนอายุมากกว่าหรือเจ้านายของท่านอีกทีหนึ่งมารักมาชอบในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับและนะครับแน่นอนครับท่านก็อาจจะต้องเป็นสายเปย์คือต้องเอาเงินดูแล ตัวของคนที่เข้ามาในช่วงดังกล่าวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับอาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่แนะนำนะครับและนะครับในช่วงวันที่15พฤษภานะครับดาวอาทิตย์เป็นดาววินาศเพราะฉะนั้นการคบกันก็จะเป็นการคบกันแบบไม่เปิดเผยรู้กันแค่2คนหรือคบแบบไม่เปิดตัวคบกันแบบลับๆไม่บอกใครก็จะทำให้อะไรครับท่านเนี่ยนะครับมีความอึดอัดบอกใครไม่ได้พูดกับใครไม่ได้ไปกินข้าวก็ต้องแอบกินไปดูหนังก็ต้องเดินกันเข้าคนละทีเธอเดินเข้าไปก่อนนั้นอีก5นาทีฉันเดินเข้าไปอะไรลักษณะนั้นก็เป็นการคบกันแบบไม่มีความสุขเท่าไหร่เพราะนั้นก็อย่ามีมันเลยในช่วงดังกล่าวนะครับและอย่างที่บอกว่านะครับดาวพฤหัสย้ายเข้ามาวันที่29มีนานะครับเมษาพฤษภา16มิถุนาพฤหัสถอยหลังอีกแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากพฤหัสถอยหลังนะครับมันก็จะมีคนรักเก่ากลับมาอีกให้ปวดหัววุ่นวายเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ช่วงนี้ครับถือศีล นะครับถ้าว่าง ก็ไปเลยครับถือศีลภาวนาดีกว่าจะมาวุ่นวายเรื่องความรักนะครับเพราะดูแล้วมีปัญหามากกว่าที่จะประสบความสุขในช่วงดังกล่าวนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดส่งต่อให้อาจารย์ด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์และทีมงานโหราพญายักษ์ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ